สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับช่วงนี้นะครับก็มีข่าวจีนนะครับเริ่มนะเกิดขึ้นมาเหมือนกันนะครับก็มาดูนะครับว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับหลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนะครับ นายแอนโทนีบลิงเคนเนี่ยได้แวะเยือนจีนนะครับข่าวแปลต่างประเทศนะครับบอกว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะครับเตือนบลิงเคนบอกสหรัฐนะครับให้อยู่ห่างออกจากนะบรรดากิจการต่างๆของปักกิ่ง ข้อความนะครับที่เข้มแข็งของจีนนะครับต่อสหรัฐนะท่ามกลางการเผชิญหน้าทางการทูต อย่าเข้ามาแทรกแซงบรรดากิจการภายในต่างๆของพวกเราอย่าข้ามเส้นแดงต่างๆเอ่อเลือกเสถียรภาพนะครับหรือนะหมุนวนเป็นเกลียวลงต่ำ นะหวังยี่นะครับบอกบลิงเคนข้อความที่นะครับแข็งกร้าวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะครับสำหรับสหรัฐในช่วงระหว่างการเยือนปักกิ่งของแอนโทนีบลิงเคน หวังยี่นะครับได้บอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะครับว่า สหรัฐควรจะอยู่ห่างออกจากบรรดากิจการภายในของจีนเขาได้แถลงต่อไปอีกว่าวอชิงตันไม่ควรจะข้ามบรรดาเส้นแดงต่ออธิปไตยของจีนข้อความของจีนถึงสหรัฐอเมริกากล่าวโดยหวังยี่นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนตามการค้นคำนะครับโดย โทรทัศน์ส่วนกลางของจีนว่า ความต้องการต่างๆของจีนมั่นคงสม่ำเสมอมันเป็นการสนับสนุนความเคารพร่วมกันสำหรับบรรดาผลประโยชน์หลักต่างๆอยู่เสมอ สหรัฐนะครับไม่ควรนะจะแทรกแซงในบรรดากิจการภายในต่างๆของจีนไม่ควรจะบีบการพัฒนาของจีนและไม่ควรจะข้ามบรรดาเส้นแดงต่างๆของปักกิ่งที่เกี่ยวกับอธิปไตยความมั่นคงและบรรดาผลประโยชน์การพัฒนาต่างๆของจีน สิ่งนี้มาขณะที่สองมหาอำนาจโลกแสวงหาที่จะขยายการติดต่อสื่อสารและสร้างเสถียรภาพ บรรดาความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นขรุขระ หวังยี่นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้กล่าวว่า แต่ณเวลาเดียวกันนั้นนะบรรดาเหตุปัจจัยต่างๆที่เป็นลบในความสัมพันธ์ยังคงเพิ่มสูงขึ้นและกำลังสร้างและความสัมพันธ์นั้นกำลังเผชิญหน้าในทุกลักษณะของการหยุดชะงัก สิทธิการพัฒนาที่ชอบธรรมของจีนได้ถูกบีบอย่างไม่มีเหตุผลและบรรดาผลประโยชน์หลักต่างๆของพวกเรากำลังเผชิญหน้าความท้าทาย ควรจะนะที่จีนและสหรัฐจะคงรักษาทิศทางที่ถูกต้อง ของ เอ่อ การมุ่งไปนะครับข้างหน้าด้วยความมีเสถียรภาพ หรือนะคืนกลับสู่การหมุนเป็นเกลียวลงต่ำ สิ่งนี้เป็นหนึ่งคำถามใหญ่ก่อนที่ประเทศทั้งสองของพวกเราและบรรดานะการทดสอบ ความจริงใจและความสามารถนะครับของพวกเรา ในไม่นานมานี้นะครับโจไบเดนได้ลงนามแพ็กเกจนะครับมูลค่า แปดพัน ล้านดอลลาร์นะที่จะเผชิญความก้าวร้าวของจีนที่มุ่งต่อไต้หวัน ประธานาธิบดีของสหรัฐนะครับยังได้ลงนามกฎหมายฉบับหนึ่ง ต่อสื่อสังคมแพลตฟอร์มนะครับ TikTok ที่ มี ฐานที่ตั้งในจีนอีกด้วย กฎหมายฉบับนั้นนะครับได้ลงนามในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน แสวงหาที่จะบีบบังคับบริษัทแม่ที่มีฐานที่ตั้งในจีนของ TikTok ที่จะขายมันออก กฎหมายฉบับนั้นให้บริษัทแม่นะครับชื่อว่า ByteDance นะสูงสุด หนึ่ง ปีที่จะขายการลงทุนออกอย่างเต็มที่สมบูรณ์จาก TikTok ถ้าหากบริษัทนั้นไม่ขายมันออก กฎหมายฉบับนั้นอาจจะสามารถนำไปสู่ หนึ่ง การห้ามต่อ TikTok ทั่วทั้งสหรัฐ สหรัฐและจีนณทางตัดทางแยกเหนือไต้หวัน ไต้หวันนะครับซึ่งจีนกล่าวอ้างว่าเป็นอาณาเขตของพวกเขาเอง ได้มีการปกครองตนเองนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า จีนได้ปฏิญาณสาบานที่จะรวมไต้หวันกลับคืนมากับแผ่นดินใหญ่ โดยกำลัง โดยใช้กำลังนะครับถ้าหากมีความจำเป็น สหรัฐนะครับส่งอาวุธและความช่วยเหลือมูลค่านะครับ นับเป็นพันล้าน สู่ไต้หวันนะครับแม้ว่าการคัดค้านอย่างเข้มแข็งของจีนสิ่งนี้ได้กลายเป็นนะครับจุดของการโต้แย้งใหญ่หนึ่งนะครับระหว่างสหรัฐและจีนในไม่กี่ปีมานี้นะครับมันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้ ช่วงนี้มันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยมันยังค่อนข้าง ไม่ราบรื่นนะครับขรุขระกันอยู่นะครับโดยจีนก็แจ้งบอกออกมาว่า ความสัมพันธ์ต่างๆนะครับดูเหมือนมันไม่คืบหน้าไม่ก้าวหน้านะครับ ก็ตั้งคำถามกับสหรัฐนะครับว่าจะ ไปด้วยกันน่ะแบบดีๆนะหมายถึงว่าพัฒนาไปข้างหน้าเนี่ยนะดีๆหรือว่า จะกลับคืนไปสู่ไอ สิ่งที่มันจะหมุนลงต่ำนะความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนั่นเองนะครับจะเลือกแบบไหนนะก็ถามไปที่ทางสหรัฐนะครับ ในขณะที่มันมีกฎหมายของสหรัฐฉบับหนึ่งออกมาเพิ่งจะไม่นานมานี้นะครับว่าให้บริษัทแม่นะครับ TikTok เนี่ยที่จีนนะให้ขายการลงทุนในสหรัฐเนี่ยออกนะครับพูดง่ายเปลี่ยนมือนั่นเองถ้าไม่ทำอย่างนี้นะครับประมาณภายในหนึ่งปีเนี่ยนะ TikTok อาจจะถูกแบนนะครับถูกห้าม การ ทำการซื้อขายหรือว่ามาประกอบการในสหรัฐนั่นเองนะครับ ซึ่งความสัมพันธ์แบบนี้มันก็กระท่อนกระแท่นนั่นเองก็ต้องดูนะครับว่าสถานการณ์จะพัฒนาไปอย่างไรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ